สวัสดีครับผม วันนี้ผมอยู่กับ สินค้าตัวใหม่นะฮะ นั่นก็คือตัว Top Mount Motor นะฮะ เราเรียกง่ายๆเลยว่าเป็น Top Mount Motor อยากให้กล้องเข้ามาเห็นใกล้ๆ เพราะความอลังการมันสุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเบื้องต้นว่ามันใช้งานได้เข้าไปติดตั้ง on top เลยก็คือติดตั้งบนชุดเก่า อุปกรณ์ของเราเดิมๆติดตั้งได้เลย ถ้าคุณมี ตัว D สี่ sakura D สี่ ใช้ mount motor ตัวนี้ได้ไหมได้เข้าไปติดตั้งเลย ถ้าคุณมี Mark วัน ได้ไหมได้ ถ้าคุณใช้ชุดแต่งคนอื่นที่เป็น mount motor ตัวนี้ของ D สี่ ก็ใช้อุปกรณ์นี้ Top mount Motor เข้าไปใช้งานได้เลย แล้วมันสวยมากดูความอลังการก่อนเลย คือเราดีไซน์นะครับ มีความหนา ห้ามิลลิเมตรนะครับ มี chamfer นี่เป็นตัว prototype นะฮะ เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ มีช่องระบายความร้อนนะครับ ซึ่ง สามารถที่จะระบายความร้อนจากมอเตอร์ หรือว่าการ torque ต่างๆนะฮะ วิธีการใช้งานง่ายครับ เราติดตั้งนะครับ ยึดทุกจุดเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ในนี้นะครับ ก็ยึดไปที่ mount motor นะฮะ ให้ดูอีกด้านหนึ่ง จากนั้นนะครับ พอเรายึดเข้าไปที่ หก จุด เข้าไปแทน เราย้ายมอเตอร์จากที่อยู่ข้างล่างครับ ขึ้นมาใส่ข้างบน เป้าหมายนะครับ คุณล็อกตัว hidden นะฮะ เราเป็น hidden mount นะฮะ จะมีตัว น็อตตัวหนึ่งที่จะยึดมอเตอร์ เราล็อกเข้าไปก่อนนะครับ แล้วใส่ ตัว อะไรนะ ตัว เฮกของไอ้ไม่ตัวไอ้ ล็อกของตัว spur นะครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะ แล้วก็ใส่ spur เข้าไป พอใส่ spur เข้าไปคุณยังไม่ต้องล็อกนะครับ ตัวนี้ครับ คุณก็เลื่อน เพื่อปรับไซส์ความตึง ความใกล้ ความชิดใกล้ ความขบกันของคุณนะครับ สวยไหม ก็จะวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะฮะ ที่สำคัญผมทำราคาโปรโมชั่นสุดๆไปเลยนะฮะ จากตอนแรกเราวางราคาตัวนี้อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเหลือ แปดร้อยเก้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะฮะ แล้วก็สวยอย่างนี้เลยครับ ทำให้โยนนะฮะ รถก็จะโยนท้ายออกไปได้อย่างสวยงาม เดี๋ยวให้กล้องเก็บความสวยงามซะหน่อย ดู ความอลังการเวอร์วังอลังการนะฮะ เดี๋ยวผมเอา spur ออกให้เห็นชัดๆ เวอร์วังอลังการดูท้ายฮะ ว้าว โอเค